งามจัง
ลูกอีนี่ติ
อือฮะ มันยัง ไม่เก่ง
ลูกก่อนสมจักเทื่อสาม
อืม
สามเทื่อ
ผมเคยสาม
เปลี่ยนโตเอ้เหลือสามโตอันบักใหญ่ๆโตอันบักอิหยังอะนำอัน บักดาบ เฮามักบักนั้นติเฮาก็สิเอาบักนั้นติ
เอาบักอีบิ๊กโซ่เนาะ
เออ บ่ได้
บิ๊กโซ่ ติดอยู่นะ
บักดาบไปติดด้วยสมบรรลุนบ่ติดบาด
อืม
เอาติดได้เขาให้22,000อะไร เขาให้22,000เลยห่างๆเออ
นี่ ให้หลาย
บ่ฮู้แล้วก็ให้มื้อเช้า
มันคือบ่ขาย
ขายนี่คนสิสมมาลูก
ง่วงใครจะจับ
เอองัวมันสิขยับก็จะไปขุนเสอมที่ให้
เอาสองมีดก็เหรอ
เอาไว้ไปเว้าไก่มันหลายมันสิไล่คุบบ่ล่ะ <laughs> เราว่าหมดหลุมขอดบ่
บ่ขอ แล้วเขาสิเอาเขาจำ
บ่
มันจังบ่ได้แล่น
ลูกมันเนี่ย อีขาวนั่นคือบ่ทันขึ้นขึ้นมันต้องไล่กันงัวสมไล่กัน
บ่ขึ้นแล้วกัน
อืม แล้วโต พอพูดว่าเฮาว่าโตสมแม่นกว่าเท่านั้นเลย พอๆโตเลย
มันเดี๋ยวจะไปจังหวะ
จังว่านั่นแหล้ว
ฮู้ก็ฮู้เดียวกันนี่ล่ะนั่นก็บ่ได้นึกเล่นกันมันได้
จักแล้วเว้ย
ฮู้ก็ฮู้เดียวกันนี่ล่ะเขา
สมมาได้คือ